ก็สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะพามาอัปเดตนะคะ แมมนกฮูกนะคะ ที่เราแยกพอต ไปนะคะ ที่เราแยกพอตไป ครั้งก่อนนะคะ ที่ทำคลิปแยกพอตเนาะ เอ่อ ตรงนี้ค่ะ ที่แยกเป็นกระถางกระถางไว้ปลูกรวมกันนะคะ ก็สี่เดือนแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ ก็โตขึ้นมาเยอะนะคะ เนี่ย อันนี้สี่เดือนนะคะ ที่ที่หลังจากแยกพอตออกมาจากระบบปิดเขานะคะ ก็ผ่านไปสี่เดือนเนาะ ก็ในระบบปิดอะห้าเดือน แล้วก็พอแยกออกมาแล้วตอนนี้ก็สี่เดือนนะคะ ก็ทั้งหมดเก้าเดือนแล้วนะคะ ต้นโตประมาณนี้นะคะ ส่วนตรงพอตเนี้ยจะแยกตอนแรกเลยนะคะ ก็ อันเนี้ยประมาณห้าเดือน ต้นนี้เนาะที่แยกออกมาห้าเดือน รวมกับที่อยู่ในพอตอะก็ประมาณสิบเดือนแล้วอะค่ะ สำหรับพอตนี้เนาะก็เบียดกันแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยเบียดกันแล้วเดี๋ยวต้องแยกพอตเขาอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่โตเนาะเห็นไหมคะเนี่ยเบียดกัน หมดแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นกระถางกระถางอย่างเงี้ย ก็ บางต้นก็ยังต้นน้อยอยู่นะคะ ที่อยู่ในพอตอะที่ต้นเล็กๆอะค่ะ ก็ยังน้อยอยู่นะคะ ส่วนบางต้นเนี่ยเห็นไหมคะ แตกหน่อมาเต็มเลย ต้นเล็กแค่นี้แต่ว่า เนี่ยเป็นหน่อเขาหมดเลยนะคะ เล็กๆเนี่ย นี่เนาะ ก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระถางเพราะว่า มันเบียดกระถางแล้วค่ะ เผื่อหน่อเขาจะได้ใหญ่ขึ้นนะคะ นี่เนาะบางต้นก็ไม่โตเนาะนี่ เนี่ย อันเนี้ย เหมือนมันแกนเนี่ยเห็นไหมคะ ก็ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะคะ เนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ นี่เนาะก็ รอดูกันไปนะคะ แล้วก็ลักษณะหนามเขาเห็นไหมคะ ที่โตมา มันจะไม่เหมือนกันนะคะ เนี่ย อันนี้มันหนาม ห่างๆ แล้วก็ข้างๆเนี่ยเห็นไหมคะ หนามถี่เนาะ ก็แล้วแต่พันธุ์ของเขานะคะ เพราะว่าตอนผสมเกสรแล้วก็ผสมกัน ไปมั่วหมดเลยเนาะ ต้นไหนมีดอกแล้วก็ผสมไปเลย เนี่ยอย่างต้นเนี้ยเห็นไหมคะ ก็ หนามถี่ ชิดเลยเนาะ เนี่ยค่ะ ก็สวยอยู่นะคะ น้องนกฮูก แล้วก็อันเนี้ยต้นเล็กแต่หนาม หนามแบบเยอะเลย หนามถี่เลยนะคะ นี่เนาะ ก็ไม่รู้จะโตหรือเปล่านะคะ ยังต้นแค่นี้อยู่เลยนะ คือพอตเดียวกันนะคะ แต่ว่าการเจริญเติบโตแตกต่างกันนะคะ ส่วนตอนแรกเนี่ยมันจะยืดยืดนิดนึง ก็เลยเอาออกมา อยู่ ไม่มีสแลนเลยนะคะ เนี่ย เป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีสแลนเนาะ ฝั่งนี้จะมีสแลนดำช่วยอยู่นะคะ ฝั่งนี้ไม่มีสแลนเลย ก็ ไม่ไหม้นะคะ ก็กลมสวยดีไม่ไม่ ต้นไม่สูงไม่ยืดนะคะ ก็อันนี้จะโชว์เรนโบว์ด้วยนี่ เรนโบว์ตอนแรกไปอยู่ใต้สแลนจะไม่ค่อยแดง จะไม่ค่อยแดงเท่าไหร่จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่หรือว่าเพราะว่าต้นยังเล็กอยู่ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่อันเนี้ยก็มาอยู่ตรงที่เดียวกับนกฮูกเลย ให้เขาได้ รับแดด เต็มๆเลยนะคะ ผ่านแค่หลังคา ใสมาอย่างเดียวนะคะ นี่เนาะคือเรนโบว์ที่อันนี้ อันนี้เมล็ดที่ เอฟมาเพาะเองนะคะ ส่วนนี้เป็นเมล็ดที่ผสมเกสรเองค่ะ เนี่ยค่ะ ก็พามาอัปเดตประมาณนี้นะคะสำหรับ แมมนกฮูกที่เพาะเมล็ดนะคะ อันนี้ผ่านไปสี่เดือนหลังแยกพอต อันนี้ผ่านไปห้าเดือนหลังแยกพอตค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ